ยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศกฎอัยการศึก เมื่อประกาศกฎอัยการศึกแล้ว โดยพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกนั้น จะให้อำนาจฝ่ายทหาร มีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนทั้งปวง และมีอำนาจสามารถที่จะสั่งใช้กำลัง ทางฝ่ายพลเรือนได้ ประมาณ 4 นาฬิกา ทหารมีการจัดกองกำลังโดยรอบบริเวณการชุมนุมของเรา และ เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตั้งด่านอยู่โดยรอบบริเวณนั้นได้ถอนกำลังออกไปทั้งหมดในเวลา 4 นาฬิกาครับพี่น้องและมีเจ้าหน้าที่ทหารดูแลทั้งหมดครับ ประมาณ 4 นาฬิกาเศษต่อเนื่อง แกนนำได้มีการโทรศัพท์แจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามีการประกาศกฎอัยการศึกแล้ว ในขณะนั้นได้มีการส่งกำลังทหารไปยังสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆรวมถึงได้มีกำลังทหาร เข้าควบคุมพื้นที่ที่เป็นบริเวณจุดยุทธศาสตร์ทั้งหมดนะครับ แม้แต่กระทั่ง ในสอรส.ซึ่งก่อนหน้านี้ ใช้เป็น หน่วยงานของฝ่ายรัฐบาล ที่อ้างว่ารักษาการอยู่ในขณะนี้มีกำลังทหารเข้าไปควบคุมพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ โดยนัยยะของกฎอัยการศึกนี้ ได้มีการประกาศยุบสอรส.และ ให้ใช้กรส.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้อำนวยการแทน ประมาณ 6 นาฬิกา ลุงกำนันซึ่งติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งคืน ได้โทรศัพท์ เรียกพวกเราบางส่วนปรึกษาหารือกัน ผลการปรึกษาหารือกันนั้น หลังจากที่เราได้ติดตามการประกาศกฎอัยการศึก โดยละเอียดแล้ว เราจึงได้ตัดสินใจร่วมกันว่าการเคลื่อนไหวของเรา ในวันนี้ซึ่งเดิมกำหนดไว้จะมีการเดินขบวน โดยลุงกำนัน และมีการจัดขบวนออกไปตามล่าหาใบลานั้นเฉพาะในวันนี้แกนนำได้มีมติอย่างชัดเจนว่าให้งดการเคลื่อนไหวชั่วคราวเฉพาะวันนี้ครับพี่น้องครับ และเวลาประมาณ 10:30 น.จะมีการประชุมแกนนำ เพื่อประเมินสถานการณ์ต่อไป ในเวลานี้ผลการประเมินเบื้องต้นนั้น เราคิดว่าการประกาศกฎอัยการศึก ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก เป็นไปด้วยเหตุที่ได้เขียนเอาไว้ในประกาศกฎอัยการศึกอย่างชัดเจนว่า เนื่องจากมีสถานการณ์ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงและเกิดเหตุจลาจลได้ ประกอบกับมีการใช้อาวุธร้ายแรง ยิงจนกระทั่งผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตและเกิดการบาดเจ็บ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารจึงเห็นสมควรที่จะประกาศกฎอัยการศึกเพื่อควบคุมสถานการณ์ก่อน เมื่อ ประเมินสถานการณ์จากการประกาศกฎอัยการศึกแล้วจะเห็นเจตนาได้อย่างชัดเจนว่า ฝ่ายทหารนั้น ประสงค์ที่จะเข้าควบคุม สถานการณ์ซึ่งอาจเกิดความรุนแรงเพราะมีการใช้กำลังติดอาวุธ และประสงค์ที่จะ ปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่อาจจะนำไปสู่การเกิดจลาจลเนื่องจากมีกองกำลังบางฝ่าย อาจมีแผนที่จะสร้างสถานการณ์ได้ แต่อย่างไรก็ตามการประกาศกฎอัยการศึกนั้น มิได้หมายความว่าเป็นการปฏิวัติรัฐประหารเพราะรัฐธรรมนูญยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ทุกประการครับพี่น้องและการชุมนุมนี้ยังเป็นการชุมนุมโดยสิทธิตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ตราบใดที่การชุมนุม ไม่ได้ไป ละเมิด ประกาศหรือคำสั่ง ของกรส.ที่ประกาศตามกฎอัยการศึก นั่นย่อมหมายความว่าการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญใดๆยังคงดำเนินต่อไป แต่เพื่อเป็นการให้ความร่วมมือ กับกรส.ที่ประกาศกฎอัยการศึก เราจึงงดการเคลื่อนไหวเฉพาะในวันนี้ แต่การชุมนุมของเราจะดำเนินต่อไปตามปกติวันนี้ที่เวทีหน้า UN แห่งนี้ครับพี่น้อง บนเวทีก็ยังคงมีการพูดจาปราศัย ในลักษณะที่เป็นการให้ความรู้ ทางด้านการเมืองต่างๆกับพี่น้อง ความบันเทิงต่างๆยังคงเป็นไปตามปกติ ส่วนมวลมหาประชาชน ที่ร่วมชุมนุมอยู่นั้น และมวลมหาประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุมนั้น ยังคงเดินทางมาร่วมการชุมนุมได้ตามปกติทุกประการครับพี่น้องครับ แต่เราจะเคารพกฎหมายของบ้านเมือง ด้วยการปฏิบัติตามที่กรส.ได้มีการร้องขอหรือมีการประกาศคำสั่งทุกประการ การเดินทางใดๆเข้ามาในบริเวณที่ชุมนุมก็จะทำตามคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่ทหาร บริเวณที่ตั้งของเราซึ่งเป็นที่ชุมนุมนั้น จะมีเจ้าหน้าที่ทหารดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ล่าสุดเมื่อเช้านี้ทางทหารที่ดูแลเหตุการณ์บริเวณที่ชุมนุมนั้น ได้ประสานงานกับฝ่ายแกนนำมาแล้วว่าจะมีกำลังทหารมาดูแลตรงจุดคอกวัวและอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้เข้มแข็งขึ้นครับพี่น้องครับ กำลังทหารที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก ก็จะดูแลการชุมนุมทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน เท่าที่ติดตามแม้แต่การชุมนุมของกลุ่มนปช.ที่ถนนอักษะก็มีทหารเข้าดูแลพื้นที่โดยรอบเช่นเดียวกับบริเวณ ที่ชุมนุมที่อยู่หน้า UN แห่งนี้ ส่วนท่าทีต่อไปว่าการชุมนุมของเราจะดำเนินไปในลักษณะใด มีทิศทางอย่างไรนั้นจะขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์ในช่วง 10:30 น.ของวันนี้ เพราะเรายังมีสถานการณ์ที่ต้องติดตามต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าของทางวุฒิสภาประธานวุฒิสภาก็ดี ว่าจะมีการเดินหน้าสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ต่อไปหรือไม่อย่างไรนั่นจะเป็นปัจจัยเงื่อนไขทางการเมืองอีกอันหนึ่งซึ่งจะสัมพันธ์กับทิศทางการเคลื่อนไหวของเรา แม้แต่กระทั่ง ท่าทีที่จะเกิดขึ้นของฝ่ายต่างๆหลังจากช่วงประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วก็ล้วนแต่เป็นปัจจัยที่จะต้องทำให้มวลมหาประชาชนจะต้องนำมาประเมินสถานการณ์ ในเบื้องต้นนี้เราอาจจะไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่าการชุมนุมนั้นจะมีผลกระทบจากกฎอัยการศึกมากน้อยเพียงใดทราบแต่เพียงว่าในปัจจุบันยังไม่มีผลกระทบใดๆต่อการชุมนุมของมวลมหาประชาชนครับพี่น้องครับ อย่างไรก็ตามบนเวทีมวลมหาประชาชนในวันนี้ เราจะมีการสรุปสถานการณ์และประกาศท่าทีการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนโดยต่อเนื่อง ดังนั้นที่น้องที่มาร่วมชุมนุมขอให้อยู่ในบริเวณที่ตั้งของการชุมนุมนี้และคอยรับฟัง ท่าทีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนจากเวทีที่จัดชุมนุมที่นี่นะครับ ขณะนี้ถือว่าเหตุการณ์ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเรายังชุมนุมต่อไปได้ตามปกติครับ อีกสักครู่หนึ่งรายการก็คงจะปรับเปลี่ยน ในบางส่วนเท่านั้นซึ่งอาจจะมีการถ่ายทอดรายการจากบลูสกายตามรายการปกติหลังจากนั้นก็จะมีรายการปกติที่จัดเตรียมเอาไว้ส่วนผู้ที่จะมาพูดจาปราศัยนั้นก็จะได้มีการพูดจากันให้อยู่ในกรอบที่มีการประกาศกฎอัยการศึกด้วย เพราะฉะนั้น อย่าไปรับฟังข่าวลือใดๆอันอาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือทาง Facebook ทางไลน์หรือทางอะไรก็แล้วแต่ขอให้ฟังจากเวทีการชุมนุมเท่านั้นนะครับพี่น้องจึงเป็นท่าทีที่ชัดเจนอย่างแท้จริง ใครก็ตามที่คิดว่าประกาศกฎอัยการศึกแล้วหิ้วกระเป๋ากลับบ้านได้เนี่ยอย่าเพิ่งนะครับอยู่ในที่ชุมนุมนี้ก่อน จนกว่าจะมีท่าทีชัดเจน เราจะประกาศท่าทีชัดเจนต่อเมื่อได้วิเคราะห์สถานการณ์อย่างครบถ้วนรอบด้านแล้วแต่ผมมั่นใจครับว่าสถานการณ์นี้จะเอื้ออำนวยต่อการเคลื่อนไหวและเป้าหมายของมวลมหาประชาชนแน่นอนครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เอามาแล้วคุณ